ด่วนชิงทองซีเกม ไฮไลท์เทพวิวตบกระจุย แบดมินตันหญิงท็อปฟอร์มชิงซีเกม การแข่งขันแบดมินตันในศึกซีเกมครั้งนี้ทำให้คนไทยทั้งประเทศต่างจับตามองกันอย่างใจจดใจจ่อ แรงเชียร์จากทุกพื้นที่ถาโถมเข้าสู่สนามแข่งขัน ทุกลมหายใจที่แฟนกีฬาไทยรอคอย คือโอกาสในการชิงทอง ของนักตบลูกขนไก่ทีมชาติไทย โดยเฉพาะไฮไลท์สำคัญที่ทุกคนกำลังพูดถึงอย่างหนัก นั่นคือฟอร์มของเทพวิว กุลวุฒิวิชิตสรุตอังกูลที่ยิงสปีดตบสนั่นใส่คู่แข่งจนกระจุยสร้างความสะใจให้กับคนดูแบบไม่มีเหลือ รวมไปถึงประเภทหญิงที่อยู่ในฟอร์มสุดยอด เล่นกันอย่างมั่นใจเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นมีแพสอชั่นเกินร้อยพร้อมคว้าทองซีเกมมาให้ได้ จากเกมแรกที่เริ่มต้นขึ้นทุกแต้มของแบดมินตันไทยถูกขับเคลื่อนด้วยพลังใจของแฟนๆที่ส่งแรงเชียร์ผ่านหน้าจอและเสียงกระหึ่มภายในสนามนักกีฬาไทยรู้ดีว่าทุกครั้งที่ตี ทุกครั้งที่กระโดดขึ้นตบนั่นคือความหวังของชาติที่ฝากไว้ในมือของนักกีฬาทุกคน ทุกการเคลื่อนไหวล้วนถูกจับตามองและถูกคาดหวัง เหนือทุกหยดคือเรื่องราวแห่งการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรี ไม่ใช่แค่ชัยชนะส่วนตัวแต่เพื่อธงไตรรงค์ที่ผูกอยู่บนอกซ้ายของพวกเขา เทพวิวลงแข่งขันด้วยความนิ่งความเยือกเย็นและความเฉียบคมในทุกจังหวะเปิดเกมด้วยสปีดที่เร็วมากอ่านเกมได้ขาดดุจยอดนักยุทธศัตรูแทบไม่มีช่องให้สวนกลับหลายลูกตบคมกริบจนผู้ชมยืนปรบมือ แม้กระทั่งโค้ชและสตาฟอร์ยังยิ้มกว้างอย่างพอใจ ลูกหยอดของเขาก็ทำได้อย่างฉลาดและแม่นยำทำให้คู่แข่งต้องวิ่งกระเสือกกระสนแบบหมดทางสู้ บางจังหวะถึงกับรับลูกไม่ทันจนลูกตกพื้นอย่างหมดรูป เสียงเชียร์จากกองเชียร์ไทยในสนามระเบิดออกมาทุกวินาที หลายคนถึงกับยืนขึ้นตะโกนด้วยความสะใจเมื่อวิวกระหน่ำตบเต็มแรงใส่คู่แข่งแบบไม่ให้ตั้งตัว เขาเหมือนเครื่องจักรที่เดินเครื่องเต็มกำลัง ไม่ลดไม่ผ่อนไม่ปล่อยให้ความกดดันมาทำให้เสียสมาธิและทุกครั้งที่คว้าคะแนนได้เขาจะหันไปกำมือชูขึ้นโชว์ความมั่นใจและส่งพลังให้คนดูรู้ว่าเขาต้องเอาชัยชนะกลับไปให้ได้ ในขณะเดียวกันแบดมินตันหญิงของไทยก็สร้างเรื่องราวที่ทำให้คนดูแทบลืมหายใจ ด้วยความจริงจังตั้งใจและทักษะที่ละเอียดอ่อนผสมกับความดุดันทำให้ฟอร์มของพวกเธอน่าจับตามองเป็นที่สุดตั้งแต่รอบแรกนักตบหญิงไทยโชว์เกมรุกที่รัวเป็นพายุ ทั้งลูกตบที่หนักและเฉียบเหมือนคมมีด รวมถึงลูกหยอดที่เนียนจนคู่แข่งอ่านเกมไม่ออก เหนือสิ่งอื่นใดพวกเธอยังมีเกมรับที่สุดยอดวิ่งสู้ฟัดทุกลูก แม้ลูกที่ดูเหมือนจะเสียแต้มไปแล้ว ก็ยังเอากลับคืนมาได้ทำให้คู่แข่งเริ่มสั่นไหวอย่างเห็นได้ชัด ความมั่นใจของทีมหญิงไทยไม่ได้มีแค่ทักษะ แต่ยังรวมถึงจิตใจที่แข็งแกร่ง การสื่อสารในทีมที่ยอดเยี่ยมทุกคนคอยส่งกำลังใจให้กันแอละกัน แม้ในจังหวะที่ถูกกดดันพวกเธอก็ยังยิ้มและจับมือกันเพื่อให้กำลังใจ เราทำได้ คือความเชื่อที่ทุกคนพกมาในสนามนี้ และไม่มีอะไรจะทำให้พวกเธอหวั่นเกรงได้ง่ายๆ การแข่งขันที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆทำให้คนไทยทั้งประเทศสามัคคีกันลุ้นแบบหัวใจเต้นแรง ทุกคะแนนคือความหวาดเสียวทุกแต้มคือการตัดสินชะตานักกีฬาไทยต้องเผชิญทั้งคู่แข่งในสนามและแรงกดดันจากความคาดหวังด้านนอก แต่พวกเขาไม่เคยปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นมาขวางความทุ่มเท ฟอร์มชนฟอร์มพลังปะทะพลังและทุกคนต่างเล่นด้วยหัวใจ รอบรองชนะเลิศคือจุดวัดใจเทพวิวถูกจับตามองเป็นพิเศษเกมที่เริ่มมาแบบสูสีทำให้ทุกคนแทบไม่ได้กระพริบตา คู่แข่งของวิวมีทักษะเชิงรับที่แข็งมาก และพยายามดึงเกมช้าเพื่อทำให้วิวเสียจังหวะ แต่ยิ่งเกมช้ายิ่งทำให้วิวได้วางแผน อ่านทางและเก็บรายละเอียดในทุกแต้มเมื่อเจอจังหวะที่ใช่เขาก็กระโดดขึ้นตบอย่างรุนแรงจนไม้ของคู่แข่งแทบหลุดจากมือ ลูกตบเสียงดังสะท้อนก้องในสนาม พร้อมกับเสียง ว้าว จากผู้ชมแทบทั้งฮอลล์แต้มต่อแต้มวิวเริ่มหนีห่างอย่างมั่นใจจนในที่สุดก็สามารถปิดเกมได้อย่างสมศักดิ์ศรี พร้อมคว้าตั๋วเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ ความดีใจระเบิดออกมาภายในทีมไทย ทุกคนโผเข้ากอดวิวเสียงปรบมือดังกึกก้อง และคำว่าภูมิใจถูกพูดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า นี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะธรรมดาแต่เป็นก้าวสำคัญที่กำลังเดินไปสู่ทองซีเกมอีกครั้ง ด้านหญิงไทยก็ทำได้ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน เกมรอบรองชนะเลิศของพวกเธอเต็มไปด้วยความดราม่าและความตื่นเต้น คู่แข่งมีจังหวะสวนกลับที่คมกริบและจิตใจที่แข็งแกร่ง แต่ทีมไทยยังคงรักษาระดับการเล่นไว้ได้อย่างมั่นคง เมื่อโค้ชเรียกเวลานอกพวกเธอจับมือรวมพลังฟังคำแนะนำและกลับลงมาด้วยรอยยิ้มมุ่งมั่นมากกว่าเดิม ทุกแต้มที่เสียไปก่อนหน้าถูกดึงกลับคืนมาอย่างสวยงามในช่วงท้ายเกม เมื่อแต้มชัยแต้มสุดท้ายลงที่ฝ่ายไทย เสียงโห่ร้องแห่งความสำเร็จดังลั่น แฟนๆน้ำตาไหลด้วยความสุขอย่างไม่รู้ตัว และแล้วเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง รอบชิงชนะเลิศศึกชี้ชะตาทองซีเกมธงชาติไทยถูกชูขึ้นเต็มภูมิสนาม นักกีฬาไทยมองตรงไปยังอนาคตข้างหน้าอย่างแน่วแน่ ทุกคนรู้ว่าการมายืนตรงนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือผลลัพธ์ของความพยายามหลายปี การฝึกซ้อมที่เหน็ดเหนื่อยและความสู้ไม่ถอยในทุกเกมที่ผ่านมาหลายพรีซีซั่นและหลายทัวร์นาเมนต์ เทพวิวการันตีฟอร์มด้วยการเปิดเกมชิงทองอย่างสุดยอด ความเร็วขององค์การเคลื่อนไหวระดับทำเอาคนดูตะลึง ทุกครั้งที่กระโดดตบคู่แข่งแทบไม่มีเวลาคิดการวางลูกที่ฉลาดทำให้เขาควบคุมจังหวะเกมได้ตลอด ทักษะที่คมราวกับใบมีดและสปิริตนักสู้ที่ไร้ข้อสงสัยทำให้คู่แข่งเริ่มถอยออกทีละนิด วิวฉลองทุกแต้มด้วยความมุ่งมั่น ส่งพลังไปยังแฟนๆที่อยู่ในสนามและอยู่หน้าจอทั่วประเทศ ในที่สุดแต้มสุดท้ายก็มาถึงเสียงประกาศ Thailand Win ดังขึ้นทันทีทั้งฮอลลุกขึ้นยืนปรบมือวิวชูกำปั้นขึ้นสูงและตะโกนด้วยความดีใจ น้ำตาแห่งความภาคภูมิใจเริ่มเอ่อขึ้นในดวงตาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เหรียญทองที่ทุกคนรอคอยถูกคว้ามาไว้ในมือสำเร็จ ไม่เพียงแค่นั้นฝั่งหญิงไทยก็ปิดฉากความสำเร็จด้วยผลงานที่งดงามไม่แพ้กัน เกมชิงทองเต็มไปด้วยความกดดันแต่พวกเธอสามารถเอาชนะได้ด้วยความใจเย็นและประสบการณ์ ทุกลูกที่ตกลงพื้นคือเรื่องราวแห่งการฝึกซ้อม ทุกเหงื่อที่ไหลลงในวันๆได้แปรเปลี่ยนเป็นเสียงเฉลิมฉลองในวันนี้ เมื่อประกาศชัยชนะน้ำตาแห่งความสุขไหลออกมาอย่างสุดกลั้น คนไทยทั้งประเทศต่างยิ้มกว้างความภูมิใจหลั่งไหลท่วมใจไม่มีคำใดอธิบายความยิ่งใหญ่นี้ได้ดีเท่าคำว่าเราทำได้ นักกีฬาไทยเดินขึ้นรับเหรียญทองด้วยหัวใจที่เต้นแรง โดยมีธงชาติไทยปลิวไสวอยู่ด้านหลัง เพลงชาติไทยดังขึ้นอย่างทรงเกียรติ เสียงร้องตามจากแฟนๆดังสนั่นทั่วสนาม ทองซีเกมครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่เหรียญรางวัล แต่คือสัญลักษณ์ของความเชื่อมั่นในตัวเอง ความสามัคคีของคนไทยและพลังแห่งความพยายามที่ไม่มีวันสิ้นสุด นักกีฬาไทยได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เมื่อหัวใจของนักสู้รวมเป็นหนึ่ง ไม่มีสิ่งใดมาหยุดยั้งได้ ทุกคนส่งเสียงเชียร์สุดพลังทุกคนยืนหยัดสนับสนุนนักกีฬาไทย และนักกีฬาไทยก็ไม่ทำให้ผิดหวัง พวกเขาตอบแทนด้วยชัยชนะที่งดงามที่สุด การชิงทองซีเกมครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่ไฮไลท์ในสนามกีฬา แต่เป็นไฮไลท์แห่งความรักความภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ วิวและนักแบดมินตันหญิงไทยได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆรุ่นใหม่ที่ฝันอยากเป็นนักกีฬาทีมชาติในอนาคต พวกเขาคือฮีโร่ที่ต่อสู้เพื่อให้ธงไทยอยู่ในตำแหน่งสูงสุดบนโพเดียม และวันนี้คนไทยทุกคนก็พร้อมจะจดจำชัยชนะครั้งนี้ในหัวใจตลอดไป จากสนามสู่หัวใจจากแรงเชียร์สู่ชัยชนะจากความฝันสู่ความจริงเหรียญทองซีเกมครั้งนี้เป็นของไทย และจะเป็นตำนานที่เล่าต่อไปอีกยาวนาน